กราบสวัสดีเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะ แม่ควานได้ นำนำอาหารมา แบ่งปันพายอิหยังก็ พายรถถังนะคะ ตกมันทั้งปีไม่รู้จัก หยุดเลยเนาะค่ะเนาะทั้งปีเลยนะคะ ตกมันตลอดปีเลยค่ะ น้องไม่มีช่องนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งปันนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตานะคะ แบ่งปันให้น้องได้ทานนะคะ น้องตามองไม่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะตา ตาเสียข้างหนึ่งนะคะ ค่ะแม่ควานก็เอามาแบ่งปัน เอาพ่อควานเอาให้เลยก็ได้ค่ะพ่อควาน พายทองหรือว่าพายรถถังนะคะ อันนี้อ้อยหนึ่งมัดนะคะ กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ ที่เมตตานะคะ แม่ควานก็ได้ นำมาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะอ้อยทั้งหมดสาม มัดแล้วก็ กล้วยเนาะค่ะเนาะกล้วยในเข่งนะคะ นี่เนาะค่ะเนาะ แบ่งปันให้พายทองเนาะค่ะเนาะหรือว่า พายรถถังเนาะค่ะตกมันทั้งปีเลยนะคะ น้องไม่เคยได้กินของหวานเนาะค่ะ
เอาน้ำมัน
ฝากคุณพ่อคุณแม่ช่วยเมตตาด้วยนะคะ ถ้า คุณพ่อคุณแม่เมตตาเยอะๆแม่ควานก็จะได้นำมาแบ่งปันช้าง ที่ไม่มีช่องไม่มีโอกาสได้ทานเนาะค่ะ เยอะมากๆเลยเนาะค่ะเนาะใน ในโครงการของเราค่ะ ได้ทานแต่หญ้าเนาะค่ะเนาะ ทานแต่หญ้าก็ เจอ อ้อยนานๆจะเจอสักทีเนาะค่ะ แบ่งปันเพื่อนบ้านเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ